บรมครูยักษาพระไพรวะเทพสูรพระลาภทรงบุญคุณอเนกอนันต์ ฤทธิหันกล้า สมญาพิราบราชันบารมีพระเทวันหมู่มานใดมากมาลาย พระไพรวากายาวตารผู้ดลบันดาลนาฏศิลป์ดนตรี เสียงเปียเสพสองย่อยองพระบารมีแล้วจังหวะสีสีดีเทเริกเบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย มาเยอะพระองค์เอ๋ย เอมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิสุขะสุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพะธัมมานังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสวัสดีมิใช่ธัมโมสวัสดีมิใช่สังโฆสวัสดีมิใช่อิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ ยองพระบารมีแล้วจังหวะสีสีดีเทเริกเบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย มาเยอะพระองค์เอ๋ย เอมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิสุขะสุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพะธัมมานังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสวัสดีมิใช่ธัมโมสวัสดีมิใช่สังโฆสวัสดีมิใช่อิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ